ผู้แทนฝ่ายสหรัฐได้เข้าไปดูถ่ายทอดสด มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อของสหรัฐอเมริกาว่าวันนี้ประเทศไทยมีความอดทนสูงแล้วเท่าที่เห็นก็คือประเทศไทยมีความจริงใจในการที่จะแก้ไขปัญหา ซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยขอชื่นชมว่าประเทศไทยมีความอดทนสูงและอดทนต่อประเทศที่ไม่รักษาสัจจะและสัญญาโอ้โหนี่ถ้าเป็นภาษาทางการทูตก็บอกไงครับเสียหมาแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ไอ้รองนายกรัฐมนตรีของเขมรนี่ไปฉีกหน้าโดนัลด์ทรัมป์กลางรายการกลางเวทีสหประชาชาติเลยโอ้โหทรัมป์นี่ถ้ารู้นี่โกรธชิบเป๋งเลยและหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับนอกจากที่คุณศรีหศักดิ์เนี่ยได้แถลงการไปแล้วว่า เราเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นและปรารถนาเป็นอย่างยิ่งที่จะแสวงหาสันติภาพให้เกิดขึ้นนะครับระหว่างไทยกับเขมร รวมถึงสันติภาพที่เกิดขึ้นในภูมิภาคแห่งนี้และในอาเซียนซึ่งไทยต้องทนมาตลอดถูกกระทำย่ำยีมาโดยตลอดหลังจากแถลงข่าวหลังจากไปแถลงการเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่านานาชาติให้การสนับสนุนผมบอกได้เลยว่านานาชาติเขาสนับสนุนเราให้รักษาสันติภาพตามสมควร เขมรพยายามที่จะใส่ร้ายว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ลุกลานเป็นผู้บุกรุกโดยที่เขมรเองเนี่ยนะครับพยายามที่จะรักษา ดินแดนของตัวเองมาโดยตลอดซึ่งปกติบ้านหนองจานเอ่ยอะไรเอ่ยก็เป็นดินแดนของเขมรมาก่อน พอหลังจากที่เขมรพูดจบแล้วไล่ตัวอักษรมาจนถึงกระทั่งทีไทยแลนด์เราก็ขึ้นไปพูด เราขึ้นไปอธิบายความเบื้องต้นการแสดงออกของรองนายกรัฐมนตรีเขมรคราวนี้อยู่บนเวทีUN นั้น พยายามที่จะสร้างเรื่องซึ่งทั้งที่นานาชาติก็รู้อยู่แล้วว่าเขมรคือผู้สร้างเรื่อง เขมรคือผู้ที่ยิงอาวุธปืนจรวด BM-21 ตกมาสู่เป้าหมายพลเรือนและทำให้พลเรือนเราเสียชีวิต ทำให้ทหารเราบาดเจ็บโอ้โหทีนี้ทูตแกก็คุยเพลินเลยทีเนี้ยอะไรห้ามแกก็ไม่อยู่แกก็ยาวเป็นกิโลเลยไอ้นั่นก็นั่งจดไอ้ตัวแทนรองนายกก็นั่งจดใหญ่เลยไม่รู้เขียนเล่นมันเขียนการ์ตูนเล่นหรือมันเขียนอะไรเล่นก็ไม่รู้ไอ้เขมรเพิ่งด่าไอ้ทำไปเองเมื่อกี้ นี่ไทยแลนเดอร์นี่เราเชียร์แล้วนะแล้วเชียร์อเมริกาเสร็จไม่ไหวเชียร์จีนต่ออีกนี่ไงเขาเรียกว่าพริ้ว รัฐมนตรีท่านนี้ท่านเดินมาถูกทางแล้ว นะครับขอบคุณท่านอนุทินด้วยนะที่เปิดรับให้รัฐมนตรีศรีหศักดิ์เข้ามาร่วมคณะรัฐบาลถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับแต่ก็สามารถทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับเข้าใจในสายตาโลกได้เยอะขึ้นเลยนะครับ เกมที่เราจะเล่นต่อไปก็คือทำหนังสือประท้วง เราจะทำหนังสือประท้วงและทีนี้ผมอยากจะแนะนำท่านรัฐมนตรีเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งเผื่อท่านลืม นะครับการที่ท่านทำหนังสือประท้วงไปที่เขมรแล้วท่านต้องทำหนังสือแจ้งไปยังที่อเมริกาด้วย นะครับแจ้งอเมริกาแจ้งประเทศจีนให้สำเนาไปหากันนะครับแล้วบอกว่านี่คือเขมรกำลังอะไรฮะละเมิด ข้อตกลงในเรื่องของที่เราไปคุยกันที่อะไรฮะที่ประเทศมาเลเซีย วันนี้นายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียถึงขั้นพูดไม่ออกเลย ไม่รู้จะเชียร์เขมรยังไง หลังจากที่เขมรไปด่าสหรัฐอเมริกา ว่าเป็นพวกไม่จริงใจ แล้วอยากจะได้คำว่าเป็นประธานาธิบดีแห่งสันติภาพไปด่าเขาเสียเละเทะเลย อันวาอิบราฮิมบอกนั่นไงกูว่าแล้ว กูจะเชียร์มึงอยู่เนี่ยแล้วกูจะเชียร์ยังไงอ่ะพอนายอันวาอิบราฮิมขึ้นแท่นได้ก็บอกกูไม่รู้ <laughs> กูไม่รู้กูรู้อย่างเดียวว่าไทยกับมาเลเซียเป็นมิตรกัน มีปัญหาเขตแดนเราก็ตกลงกันได้ อันวาอิบราฮิมไม่ได้พูดถึงเขมรแม้แต่แอะเดียวเลยคือกลัวไง ฉะนั้นต่อจากนี้ไปโลกรับรู้แล้วว่าอะไรเกิดขึ้น ที่สำคัญที่สุดนะครับจากนี้เราทำหนังสือประท้วงเขมรไปต้องแจ้งไปที่อเมริกาแจ้งไปที่อาเซียนและแจ้งไปที่ประเทศจีนวันนี้ไทยได้แนวร่วมจากนานาชาติเต็มไปหมดเลย ทุกคนที่อยู่ในที่ประชุมล้วนแล้วแต่รับรู้หมดแล้วว่าเขมรพยายามที่จะแหกกฎนะครับพยายามที่จะลุกลานประเทศไทยโดยใช้มนุษย์เป็นโล่กำบังซึ่งท่านศรีหศักดิ์ก็ได้พูดว่า บัดนี้เนี่ยนะครับทางเขมรเองเนี่ยนะครับได้ใช้นะครับประชาชนของตัวเองออกหน้าแทนทหารและมีกลุ่มทหารบางกลุ่มที่ปลอมตัวเป็นพลเรือนออกหน้ามาต่อจากนี้ไปเราจะต้องทำหนังสือประท้วงให้มากขึ้นให้ถี่ขึ้น และที่สำคัญในการประท้วงนั้น กรุณาได้แนบคลิปวิดีโอและหลักฐานการเคลื่อนพลรวมถึงการเติมกำลังและอาวุธหนักที่อยู่จุดต่างๆของทางฝั่งเขมรทำให้โลกรู้ทำให้อเมริการู้กระทรวงต่างประเทศจะต้องแถลงข่าวออกมาพูดถึงสถานการณ์รายวันอย่างน้อยวันหนึ่งต้องสองครั้ง อย่างน้อยวันหนึ่งสองครั้งและคนที่จะต้องมาแถลงข่าวคนที่จะต้องมาพูดไม่ใช่ปลัดกระทรวง แต่ต้องเป็นรัฐมนตรี วันนี้ท่านรัฐมนตรีศรีหศักดิ์ ได้อุทิศตัวอุทิศตนมาเพื่อชาติบ้านเมืองแล้วเสียเวลาอีกนิด อัดคลิปไว้ก็ได้ อย่างน้อยท่านต้องออกมาแถลงแบบขี้หมาไม่มีอะไรเลยอย่างน้อยวันละหนึ่งหนนะครับรายงานความคืบหน้านะครับรายงานบรรยากาศเราต้องรายงานเพื่อให้สื่อต่างชาติเอาไปเล่น พูดง่ายๆว่าในขณะเดียวกันเราก็ตั้งงบประมาณจ้างล็อบบี้ยิสต์ออกมาอีกคนหนึ่งก็ได้ เราจ้างล็อบบี้ยิสต์มาทำข่าวเรื่องนี้ก็ได้แต่ไม่ใช่ไปปั่นข่าวเอาข่าวยิงออกไปต่างประเทศให้โลกเขารับรู้ให้โลกเขาเห็นว่าวันนี้ไทยแถลงอะไรบ้างมีภาพประกอบมีคลิปประกอบยังไงบ้าง นะครับให้ทหารส่งเข้ามาให้ทหารรายงานเข้ามาเรามีหน้าที่อย่างน้อยวันละ1 ครั้งทำไปสักพักหนึ่งจนกระทั่งเราบอกว่าพอแล้วกูขี้เกียจเขียนแล้วถล่มแม่งเลยดีกว่าสิ้นเรื่อง เราก็มีสิทธิ์ชอบธรรมในการที่จะถล่มและที่สำคัญที่สุด เราจะต้องทำบันทึกหลังจากวันที่10หลังจากวันที่10ที่บ้านหนองจานที่หนองย่าแก้วถ้าไม่จบ ต่อไปนี้รัฐบาลจะต้องเป็นผู้กำกับเรื่องนี้เองไม่ใช่ปล่อยให้คณะกรรมการ JBC ไอ้คณะกรรมการ GBC RBC QRK KR อะไรของมึงนั่นเต็มไปหมด มึงไม่ต้องทำ ต่อไปนี้การประชุมแนวลักษณะนั้นไม่ต้องมีต่อไปนี้ไม่ต้องมียุติไปก่อน เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องออกหน้าแล้วทีนี้ ทหารมีหน้าที่รักษาแนว รัฐบาลมีหน้าที่เดินหน้านะครับแจ้งกับประชาชนและก็ทั่วโลกให้ที่ UN ให้ทราบว่าวันนี้เราได้กำหนดนะครับว่าให้เขมร ส่งแผนอพยพคนตัวเองออกจากบ้านหนองจานส่งแผนอพยพตัวเองออกจากบ้านหนองย่าแก้ว ให้ไม่เกิน30วัน ถ้าพ้นจาก30วันแล้วไทยจะใช้มาตรการอื่นเพื่อมาทดแทนมาตรการเดิม หมายความว่าเขมรเขาก็ไม่ทำอะไรเขาก็ปล่อยอยู่กันเพราะเขาต้องการให้เราไปกระทืบมัน เราต้องทำอย่างนั้นเมื่อครบกำหนดแล้วเราต้องผลักดันคนเหล่านั้นออกโดยใช้กำลังเจ้าหน้าที่ แล้วถ้ามีการต่อสู้ขึ้นมาจับครับ จับทั้งหมด จับดำเนินคดียอมเปลืองข้าวสารยอมผานข้าวสุกเอาให้มันกิน จับดำเนินคดีติดคุก1 ปี 2 ปี 5 ปีติดไป ให้มันไปเข้าบ้านใหญ่เพราะพี่น้องบ้านใหญ่พวกเราเป็นไง รักรออยู่ไม่ว่าจะเป็นเรือนจำกาญจนบุรีเรือนจำอะไรฮะ นครราชสีมาเรือนจำเขาบิน คนไทยที่ไปอยู่บ้านใหญ่เขารอพวกนี้กันอยู่และเดี๋ยวเขาจะต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง รับรองเลยอาจจะคลั่งในสมองก็ได้ แล้วหลังจากนั้นก็ส่งมันกลับตะเพิดมันกลับ นะครับใช้ไบโอเมตริกเก็บลายนิ้วมือเก็บใบหน้ามัน เพราะเขมรไม่มีปัญญาไปศัลยกรรมหน้ามันทรงเหลี่ยมๆเราต้องทำแบบนี้ครับมันถึงจะเอากันอยู่มันถึงจะถอย ถามว่าวันนี้เขมรจะสู้กับเราไหม คำถามต่อไป วันนี้เขมรขน PHL 03 ขน BM 21 เอาจรวดแซมมาตรงมาตั้งมาโชว์มีรถถังเก่ายิ่งกว่าสติงเลย์บ้านเราเป็นรถถังสมัยสงครามโลกเอามาจอดและรถถังไอ้ประเภทนั้นเป็นรถถังที่ได้มาจากไหนครับจากโซเวียต เป็นรถถังที่ได้มาจากโซเวียต เอามาจอดเอามาขู่ประเทศไทยเอาไว้ถามว่าเมื่อไหร่จะยิงนะ ผมกล้าบอกเลยนะครับว่าวันนี้เขมรเนี่ยกำลังจะไปหาซื้อไอ้พวกลูกกระสุนต่างๆอยู่ในตลาดมืด ซึ่งไม่รู้ว่าซื้อได้ขนาดไหนและซื้อได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เพราะนายฮุนเซนไม่ควักกระตังเองแต่ไปเอาทุนจีนซึ่งทุนจีนคนจีนเนี่ยมันก็ไม่ได้โง่นะ มันดูแล้วท่าทางจะไปไม่ได้มันก็ไม่ช่วย มันสู้ไปอยู่ที่อื่นก่อนดีกว่าแล้วกลับมาใหม่ค่อยว่ากันเพราะประเทศเขมรเป็นยังไงครับมีเงินก็อยู่ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นโจรพันไหนมากันแล้วแต่คุณจะมีหมายแดงไม่มีหมายแดงคุณจะมีอะไรกันแล้วแต่คุณมาอยู่ที่นี่ได้หมดยาเสพตรงเสพติดเรายินดีต้อนรับ เขมรยินดีต้อนรับ แต่วันนี้สิ่งที่นายฮุนเซนทำลงไปทั้งหมดนั้นไม่ปรากฏผลงานเป็นที่ประจักษ์ไม่เป็นที่พอใจกับกลุ่มจีนเทา สตุ้งสตางก็ไม่ค่อยจะได้ และท้ายที่สุดนะครับจีนเขาได้ประกาศแล้วว่า เขาไม่สนับสนุนและไม่บริจาครวมถึงขายอาวุธให้กับเขมรต่อไป นั่นมันหมายความว่าเขมรไม่มีลูกกระสุนปืนไม่มีเครื่องลูกกระสุนเครื่องยิงจรวดไม่มีหัวรบไม่มีแทบหาอะไรไม่ได้เลย ไปซื้อขายที่ปากีสถานก็ไม่ไหว ฉะนั้น จึงมั่นใจได้ว่าเขมรวันนี้ไม่มีศักยภาพพอที่จะมาทำสงครามกับเรา และเขมรพยายามจะยั่วยุเราต่อไปจนกว่ามันจะหาเครื่องยิงกระสุนได้จนกว่ามันจะมีลูกกระสุนมาพร้อมที่จะลุยกับเรา นั่นแหละมันถึงจะเปิดฉากที่สำคัญที่สุดฝันสลายของนายฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ตคือการลากไทยไปศาลโลก จบแล้วครับไปต่อไม่ได้ และหลังจากนี้ถ้ามีการผลักดันคนเขมรออกจากหนองจานหนองยาแก้วออกไปหมดเมื่อไหร่เมื่อนั้นถ้าเกิดมีการปะทะกันเกิดขึ้น เราจะมีความได้เปรียบเพราะเราจะประกาศก่อนยิง ให้มันถล่มมายังไงกันแล้วแต่รุ่งขึ้นเราก็สวนทันที กวาดแม่งให้เกลี้ยงเลยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากินข้าวเหนียวไก่ย่างกัน ถ้าเราเดินเกมตามนี้นะผมจะบอกให้เลยว่าเราถล่มได้เลย และคราวนี้จะไม่เหมือนเดิมวันนี้จะลงจรวดเราพร้อมแล้วเรายิงจากอุบลราชธานีเอาง่ายๆกริปเพนเนี่ยบินจากภาคใต้ขึ้นมาเนี่ย พอมาถึงแถวอะไรครับแถวอุบลไม่ต้องเข้าอุบลนะอย่าเข้านะขอร้อง ทดสอบลูกกระสุนของสวีเดนก็หน่อย เอ้ยไม่ใช่ของสวีเดนของเกาหลีใต้ เราทดสอบระเบิดบอกเขมรนิดนึงนะบอกเขมรนิดนึงเกาหลีใต้ส่งระเบิดมาให้นะจ๊ะ ส่งระเบิดนำวิถีมาให้แล้วจ้าเขมรรู้ยังจ้า แล้วเอาแค่อุบลอย่าไปเข้าถึงอุบลนะใกล้ๆถึงอุบลปุ๊บเป็นไง เปิดสวิตช์ปักกดแม่งเข้าไปเลย ระยะทำการหวังผล300กิโล จากข้างบนฟ้าเนี่ยล่อนลงมาเนี่ย300กิโลแล้วหัวรบมันเนี่ยซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวา A B A B สตาร์ท ลงเป้าเลยคอนทรา จรวดคอนทรา นะครับซ้ายซ้ายขวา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 ซ้ายซ้ายขึ้นขึ้นลงลง A B สตาร์ท ถึงที่หมายโดยปลอดภัยไม่พลาดเป้าและข่าวนี้ เท่าที่ผมทราบวันนี้กองทัพได้รวบรวมหลักฐานนะครับเรื่องการเอารถสงครามรถติดอาวุธสงคราม มันเอาไปจอดที่วัดมันเอาไปจอดที่ตลาด แล้วมันก็ไปคุมผ้ากลางเต็นท์แล้วคุมผ้าแต่ขอโทษฮะดาวเทียมระนาบต่ำของเราจับเห็นหมดและอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสำคัญนะ เรื่องสำคัญไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยนะผมไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงจะลืมนั่นก็คือเรื่องของการเปิดด่าน ในการเมืองเขาบอกว่าถ้าเกิดเขมรถอย นะเขมรถอยกำลังพลออกไปเคลื่อนย้ายอาวุธหนักออกไปแล้วก็เก็บกู้วัตถุระเบิดร่วมกัน จะมีการพิจารณาเปิดด่านแต่เปิดเป็นบางอย่าง ผมบอกว่าใครเปิดก็หมา คุณให้ประชาชนตายฟรีได้ยังไงคุณให้ ทหารเราตายฟรีได้ยังไงทำไมคุณไม่เรียกร้องทำไมคุณไม่ไปดำเนินการกับศาล ICC เพื่อจับไอ้สองพ่อลูกคู่นี้ มาดำเนินคดี ทำไมคุณลืมพวกนี้ไปแล้วใช่ไหมเขาเป็นฮีโร่แค่วันเดียวใช่ไหม ผมถามพี่น้องทุกคนที่ว่าทหารเรา18ชีวิต ที่ทิ้งชีวิตไว้ตรงนั้นนะ มันจะเป็นแค่ฮีโร่วันเดียวเลยใช่ไหม แล้วก็ลืมกันหมด พี่น้องคิดว่ายังไงครับวันนี้ยังจับไอ้ตัวสองพ่อลูกคู่นี้ที่เป็นอาชญากรสงครามที่มันฆ่าคนไทยมันยิงทหารไทยเสียชีวิตถ้าจับมันไม่ได้พี่น้องคิดว่าจะให้เปิดไหมถ้าไม่ให้เปิดกดหนึ่ง มันฆ่าคนไทยมันฆ่าทหาร มันเอาอาวุธสงครามยิงเข้ามาฆ่าพวกเราแล้วเราจะปล่อยมันลอยนวลแล้วบอกไม่เป็นไรมึงถอนกำลังไปเดี๋ยวกูเปิดด่านให้ มึงขนอาวุธออกไปเดี๋ยวกูเปิดด่านให้ใครเปิดกูก็ว่าเป็นเรื่องอ่ะ พี่น้องต้องแชร์เรื่องราวเหล่านี้ออกไปอย่าลืมวีรบุรุษ18นายที่เขาเสียชีวิตจากการปกป้องประเทศ แล้วต้องอย่าลืมชีวิตพลเรือนที่ไม่รู้เรื่องอีกเกือบ20ชีวิต3ชีวิตแม่ลูกกอดกันกลมตายในที่นะครับปั๊มน้ำมันในเซเว่นแล้วเด็กๆที่ขายของในเซเว่นต้องเสียชีวิตเพราะลูกระเบิด BM21 ของสองพ่อลูกคู่นี้แล้วทำไมรัฐบาลแล้วทำไมสสถึงไม่พูดถึงเรื่องนี้ หรือว่าเขาเป็นเพียงฮีโร่แค่วันเดียวคืนเดียวเท่านั้น เราจะไม่เปิดด่านจนกว่าจะเอาไอ้สองพ่อลูกคู่นี้มาลงโทษ